สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับสอเกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ วันนี้มาติดตามในส่วนของลักษณะสภาพอากาศบริเวณประเทศไทย ซึ่งถ้าดูจากภาพรวมนะครับในช่วงวันนี้ บริเวณทางด้านซ้ายนะครับตรงนี้จับตาดูดีๆมีพายุก่อตัวขึ้นฝั่งนี้นะครับ ก็ในขณะเดียวกันพายุนี้ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือไม่ได้มีผลกระทบต่อประเทศไทยโดยตรงนะครับ แต่สิ่งที่พบก็คือเจ้าตัวพายุลูกนี้มาดึงเอาในส่วนของ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ตรงนี้นะครับให้มีกำลังแรงขึ้น ซึ่งลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงนี้นะครับ ต้องเฝ้าระวังในขณะที่โซนทางด้านตอนบนของประเทศ อุณหภูมิก็จะลดลงต่อเนื่องจนถึงวันที่สิบนะครับวันที่สิบวันที่สิบเอ็ดหลังจากนั้น อุณหภูมิก็จะเริ่มไต่ลำดับสูงขึ้นนะครับ ถ้าเช็คในส่วนของข้อมูลลักษณะพายุนะครับดูเจ้าตัวพายุตรงนี้เป็น พายุดีเปรสชันอยู่นะครับก่อตัวขึ้นฝั่งด้านซ้าย ทางด้าน มหาสมุทรอินเดียฝั่งนี้นะครับ แล้วก็จับตาดูดีๆในส่วนของ เจ้าตัว พายุหมุนลูกนี้มาดึงเอาลมฝั่งนี้นะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยมานะครับ ซึ่งในช่วงนี้ลมที่พัดปกคลุมไทยจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ ผลจากการเกิดของพายุลูกนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นตรงจุดนี้ พอลมตะวันออกเฉียงเหนือนะเคลื่อนตัวผ่านทางด้านทะเลจีนใต้เข้ามายังอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ถูกเจ้าตัวพายุลูกนี้ดูด เอาลมตะวันออกเฉียงเหนือตรงนี้นะครับบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ ก็ส่งผลทำให้ภาคใต้มีในเรื่องของ ฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ ฝนแรงแล้วก็ลมแรงด้วยเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังในส่วนของบริเวณโซนทางด้านภาคใต้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ต้องเฝ้าระวัง ซึ่งถ้าดูในส่วนของคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึง ในช่วงประมาณเลยกลางเดือนของเดือนมกราคมขึ้นไปนะครับจะเห็นโซนทางด้านฝั่งนี้ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีทุ่งตะโกหลังสวนพวกนี้เป็นอำเภอนะครับตรงนี้จะเป็นอำเภอของจังหวัดชุมพร อำเภอละแมท่าชนะนะครับชัยยากะเปอจังหวัดระนอง อำเภอเมืองจังหวัดระนองคุระบุรีตะกั่วป่าอำเภอท้ายเหมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต แหลมสักปลายพญาเขาพนม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่พระแสงนะครับอำเภอสิชน เมืองนครศรีธรรมราชอำเภอชะอวดเชียนใหญ่ ทุ่งสงนะครับควนกุลสิเกา กันตรังเมืองตรังนะครับอำเภอระโนดเขาชัยสนอำเภอตะโหมด นาสีทองเมืองสงขลา อำเภอหาดใหญ่ควนโดนเมืองสตูล อำเภอสะเดาจะนะนาทวีอำเภอเทพา สะบ้าย้อย อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับปนาเระมายอเมืองยะราบันนังสตารือเสาะ อำเภอยี่งอทานโตอำเภอเบตงสุขิรินแว้งสุไหงโกลกสุไหงปาดีอำเภอตากใบ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส นี่คือในส่วนของบริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับ โมเดล อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ถ้าดูโมเดล จี เอฟ เอส ยิ่งหนักเยอะเลยนะครับหนักกว่า อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมานับทุ่งตะโกหลังสวน อำเภอพะโต๊ะกะเปอท่าชนะ อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะพนมเมืองสุราษฎร์ธานี อำเภอดอนสักเคียนซาอำเภอสิชนพระแสงเขาพนมอำเภอทุ่งใหญ่ ท่าศาลาเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสง เชียนใหญ่อำเภอชะอวดนับควนกุลสิเกาห้วยยอด อำเภอกันตรังเมืองตรังนะครับระโนด เมืองพัทลุงเขาชัยสน อำเภอตะโหมดสทิงพระ นาสีทองเมืองสงขลาลังงูควนโดน อำเภอสะเดาอำเภอจะนะนาทวีเทพา สะบ้าย้อยอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีปนาเระ มายอเมืองยะลาสายบุรีรือเสาะ บันนังสตาเบตงศรีสาครเมืองนราธิวาสสุไหงโกลก ในขณะที่ทางด้านโมเดลของ จี เอฟ เอส ให้น้ำหนักโซนทางด้านภาคตะวันออกมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับในช่วงอีกประมาณสิบวันข้างหน้านี้ อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีตราดนะครับจันทบุรีตราดโป่งน้ำร้อนสอยดาว อำเภอชุมแสงหนองใหญ่อำเภอปลวกแดงเมืองระยองพัทยาแหลมฉบัง อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับ เมืองสระแก้ววัฒนานครตาพระยา อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรีกบินบุรีปะคำหนองกี่มีโอกาสเกิดฝนมาถึงโซนทางด้าน ภาคอีสานตอนใต้นะครับถ้าดูจากโมเดลของเจ้าตัว จี เอฟ เอส นะครับในช่วงอีกประมาณ สิบถึงสิบห้า วันข้างหน้านี้นครสวรรค์ นครนายกปราจีนบุรีนะครับ ในขณะที่ ไอ ซี โอ เอ็น ซึ่ง ดูได้ ห้าวันหกวันนี้นะครับให้น้ำหนักฝนฝั่งนี้จังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็ถ้าไปดูแอ็กซิสของทางด้านออสเตรเลียก็ จะมีฝนเกิดขึ้นฝั่งนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงนะครับจังหวัดสงขลา ปัตตานียะลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาส แล้วถ้ามาไล่ดูฝนตั้งแต่วันนี้นะครับฝนตั้งแต่ช่วง ช่วงบ่ายๆของวันนี้วันนี้นะครับก็จะเห็น หลายพื้นที่มีโอกาสที่จะมีฝนนะครับตั้งแต่นี่สิบสองนาฬิกาวันนี้ฝั่งนี้จังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอกาญจนดิษฐ์ฝั่งนี้นะครับ อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองพะโต๊ะอำเภอหลังสวนสวีทุ่งตะโก ท่าสาลานะครับพิปูนพรหมคีรีเมืองนครศรีธรรมราชลานสกา ปากพนังอำเภอเชียรใหญ่หัวไทรร่อนพิบูล อำเภอนาบอนนะครับ ห้วยยอดจังหวัดตรังควนขนุนเมืองพัทลุงระโนด อำเภอเขาชัยสนตะโหมด อำเภอสทิงพระนาสีทองควนเนียง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาคลองแงะอำเภอปริกสะเดา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีนะครับมายอ ลำใหม่นะครับเมืองยะลาสายบุรี อำเภอบาเจาะยี่งอศรีสาคร อำเภอสุขิรินอำเภอแว้งสุไหงโกลกตากใบสุไหงปาดี ของ จี เอฟ เอส เช่นเดียวกันครับสุราษฎร์ธานีสิชนนครศรีธรรมราชทุ่งสง ชะอวดทะเลน้อยเมืองพัทลุงเขาชัยสนสทิงพระ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสรือเสาะศรีสาครบรรนังสตาสุไหงโกลก ไอ ซี โอ เอ็น ฝั่งนี้สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดสงขลา อำเภอชนะเทพาเมืองปัตตานีปนาเระสายบุรีต้นไทรเมืองนราธิวาสตากใบ ช่วงประมาณเที่ยงของวันนี้นะครับเมืองสุราษฎร์ธานีท่าชนะอำเภอสิชล เมืองนครศรีธรรมราชทุ่งสง ชะอวดเขาชัยสนตะโหมดสทิงพระ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหาดใหญ่ อำเภอชนะนาทวีเทพาสะบ้าย้อยเมืองปัตตานี สายบุรีเมืองยะลารือเสาะศรีสาครเมืองนราธิวาสสุไหงโกลก แล้วก็เมื่อมาดูในช่วงประมาณ สิบสี่ สิบห้านาฬิกานะฝนเริ่มมากขึ้น หลังสวนท่าชนะเมืองสุราษฎร์ธานีอำเภอสิชลท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชทุ่งสงเชียนใหญ่คลองปางชะอวดเขาพนม อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่คลองท่อมควนกุลห้วยยอด อำเภอชะอวดนะครับระโนดทะเลน้อยเมืองพัทลุงเมืองตรัง เขาชัยสนตะโหมดสทิงพระ นาสีทองเมืองสงขลาอำเภอหาดใหญ่ ควนโดนคลองแงะอำเภอชนะนาทวีเทพาสะบ้าย้อย อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานียะลาปนาเระมายอสายบุรีรือเสาะ ยี่งอเมืองนราธิวาสสุไหงโกลกสุขิรินอำเภอแว้ง อำเภอเบตงทานโตศรีสาคร หลังสวนท่าชนะอำเภอเมืองจังหวัดพังงา โมเดล จี เอฟ เอส นะถ้าดู อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดตรังพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานี ปัตตานีเมืองนราธิวาสรือเสาะศรีสาครสุไหงโกลกสุขิรินอำเภอแว้ง อำเภอเบตงบันนังสตา ดูของ ไอ ซี โอ เอ็น นะฝั่งนี้จะเป็นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็ถ้าดูแอ็กซิส สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงสงขลา จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงรอบหัวค่ำนะครับ ช่วงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด นาฬิกา ก็ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอไชยาท่าชนะอำเภอหลังสวน ไชยาท่าชนะหลังสวนละแมพัตโต อำเภอสิชนท่าศาลา เมืองนครศรีธรรมราชทุ่งใหญ่ทุ่งสง อำเภอชะอวดเมืองพัทลุงเขาชัยสนตะโหมด อำเภอระโนดสทิงพระเมืองสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีสายบุรีเมืองนราธิวาสยะลารือเสาะ บันนังสตาศรีสาครสุขิรินอำเภอแว้งสุไหงโกลกอำเภอตากใบ อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพังงาฝั่งด้านตะวันตกนี่นะครับ แล้วก็ถ้าไปดู จี เอฟ เอส สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช พัทลุงจังหวัดตรัง สงขลาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี สายบุรีเมืองนราธิวาสศรีสาครสุไหงโกลกอำเภอเบตง อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต ไอ ซี โอ เอ็น เมืองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงนะครับ สงขลาเมืองปัตตานีปนาเระมายอ บาเจาะยี่งอตันหยงมัดอำเภอตากใบสุขิรินอำเภอแว้งสุไหงปาดีศรีสาคร สุไหงโกลก แอ็กซีด ก็จะเป็นฝั่งนี้อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงสทิงพระ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสะเดาคลองแงะนาทวีสะบ้าย้อย อำเภอเทพาเมืองปัตตานีรือเสาะศรีสาคร สุขิรินแว้งสุไหงโกลกตากใบเมืองนราธิวาสเมืองปัตตานี อำเภอละงูเมืองนครศรีธรรมราช ดูเจ้าตัวพายุลูกนี้นะครับ แล้วก็ลมจะเชื่อมกันจะเห็นในส่วนของลักษณะลมที่เชื่อมกัน เราไปดูในช่วงรอบดึกๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนช่วงรอบค่ำคืนโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออก ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนต่อเนื่องนะครับสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดตรัง จังหวัดสงขลา จังหวัดตรังสงขลาปัตตานี ยะลานราธิวาสสุไหงโกลกอำเภอเบตง ซึ่งถ้าดูจากในส่วนของภาพรวม ดูจากโมเดลนะครับหลายๆโมเดลดู จี เอฟ เอส บ้างในช่วงค่ำคืน จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับชะอวดทะเลน้อยระโนดทุ่งสงทุ่งใหญ่พระแสง เมืองภูเก็ต อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีปนาเระสายบุรีมายอเมืองนราธิวาสรือเสาะศรีสาครสุไหงโกลกอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต อำเภอเมืองจังหวัดตรังนะพัทลุงเขาชัยสนตะโหมดนาสีทองสทิงพระหาดใหญ่เมืองสงขลา อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี มายอสายบุรีบาเจาะเมืองนราธิวาสตากใบ แล้วก็หลังจากนั้นไปดูช่วง วัน ศุกร์นะครับก็ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องแต่ที่สำคัญวันศุกร์จับตาอุณหภูมิลดลงต่ำสุดนะครับ ดูอุณหภูมิในช่วงเช้าวันศุกร์ ที่เก้า ทางด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับขุนยวมสิบเอ็ดองศาเซลเซียสแม่สะเรียงสิบเอ็ด อำเภอแม่แจ่มสิบองศานะครับอมก๋อยสิบองศาเซลเซียส จังหวัดตากสิบห้านะครับอำเภอสามเงา สิบสี่แม่สอดสิบสองอำเภอพบพระอำเภออุ้มผางสิบเอ็ดองศานะครับจังหวัดตาก ในขณะที่เชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่มกับอมก๋อยสิบองศาเซลเซียส จังหวัดเชียงรายสิบสามองศาเซลเซียสนะครับสิบถึงสิบสามองศาเซลเซียส ลำปางสิบสองถึงสิบสามเชียงใหม่สิบสองถึงสิบสี่องศา จังหวัดแพร่สิบสองถึงสิบสามนะครับ พะเยาสิบสามถึงสิบสี่องศาเซลเซียส จังหวัดน่านอำเภอบ่อเกลือแปด เจ็ดถึงแปดองศาเซลเซียสนะเมืองน่านสิบสององศาเซลเซียส พิษณุโลกสิบสี่ถึงสิบ สิบสามถึงสิบสี่องศาเซลเซียสสุโขทัยสิบสามถึงสิบสี่องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน แล้วก็ทางด้านพระนครศรีอยุธยา สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศา กาญจนบุรี สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสครับ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ทางด้านอีสาน จังหวัดเลยนะภูเรือหนาวสุด เก้า องศานะครับ ด่านซ้าย เก้า องศา วังสะพุงเมืองเลย สิบเอ็ด องศาเซลเซียส จังหวัดหนองบัวลำพู สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุดรธานี สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เช่นเดียวกันนะครับ จังหวัดหนองคาย สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ในขณะที่จังหวัด สกลนคร สิบถึงสิบเอ็ด องศา บึงกาฬ สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส เช่นเดียวกับจังหวัดนครพนม สิบถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ทางด้านจังหวัดสกลนคร ขออภัยนับจังหวัดมุกดาหาร สิบสามถึงสิบสี่ องศา กาฬสินธุ์ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ขอนแก่น สิบเอ็ดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส เช่นเดียวกับจังหวัดชัยภูมิ สิบเอ็ดถึงสิบสาม องศา มหาสารคาม สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียส จังหวัดร้อยเอ็ด สิบสามถึงสิบสี่ องศา อำนาจเจริญยโสธร สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส อุบลราชธานี สิบสี่ถึงสิบห้า ศรีสะเกษ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส จังหวัดสุรินทร์ สิบสามถึงสิบสี่ องศา นครราชสีมา สิบสามถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ในขณะที่นครนายก สิบห้าถึงสิบหก องศา สระแก้ว สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส จันทบุรี สิบสี่ถึงสิบเจ็ด องศา ชลบุรี สิบเจ็ดถึงสิบแปด องศาเซลเซียส แล้วก็ทางด้านจังหวัดเพชรบุรี สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าวันศุกร์ที่ เก้า แล้วก็ถ้าดูในส่วนของ ลักษณะของเจ้าพายุลูกนี้เคลื่อนตัวไปทางด้านฝั่งตะวันตกนะครับ ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยแต่จะมาเหนี่ยวนำให้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณโซนทางด้านภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในรอบวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ